บุญดัดรอนวิบากกรรมทั้งหลายในกาลก่อนได้ ดังใน case study ที่ได้เล่าให้ฟังไปแล้ว และในเคสปัจจุบัน เหมือนอย่างคุณยุวดี นอนมาเป็นมะเร็งสุดท้ายแล้วนอนมาแล้วมาปล่อยปลาปล่อยโค ทำบุญเต็มที่ปล่อยโคหลายตัว หลายสิบตัว ปล่อยปลากับพระอาจารย์ปล่อยโคทำบุญมากมายเสาแก้วอะไรต่างๆถวายพระทหารเป็นสังฆทาน ครอบครัวก็ทำกันใหญ่ บุญนั้นก็เป็นตัดรอนปัจจุบันนี้ คุณยุวดีก็เหมือนสาวสิบแปดไปแล้ว จำกันไม่ได้ทีเดียวมานั้นผมไม่มีโกนหัวหมด อันนี้คนละคนเพราะนั้นบุญนี่ตัดรอนวิบากกรรมได้แม้ในปัจจุบัน ปล่อยปลาปล่อยโคนี่แหละของจริงนี่นะ บุญซื่อตรงไม่คดไม่โกงคือทำก่อนรวยก่อนบรรลุก่อน เหมือนโกณฑัญญะพระบรรลุธรรมเป็นคนแรกเพราะว่าโกณฑัญญะทำบุญก่อน ทำช้าบรรลุช้าพี่ชายของโกณฑัญญะทำช้า บรรลุธรรมเป็นคนสุดท้ายก่อนพระพุทธเจ้าจะนิพพาน บุญซื่อตรงอย่างนี้ไม่คด คนเรายังคดนะ ยังโกงกันได้จึงต้องมีหนังสือสัญญาจึงต้องมีคุกมีตำรวจ มีอัยการมีศาลผู้พิพากษาอะไรต่างๆวุ่นวายมากมาย เพราะคนไม่ซื่อ คด โกงเพราะกิเลสนั่นเอง บุญซื่อตรงบุญใสสว่าง สว่างมาก บุญมากสว่างมาก ขนาดทำลายอวิชชาเป็นพระพุทธเจ้าได้เนี่ยบุญ เรียกว่าบารมี บุญเป็นที่พึ่งของเราให้ความสำเร็จทั้งมวล ความเป็นเศรษฐีความเป็นพระราชาความเป็นพระเจ้าจักรพรรดิ ความมียศมีอำนาจมีบริวาร มีความสุขมีความสำเร็จทั้งหมดนี้มาจากบุญทั้งนั้น ถ้าไม่มีบุญแล้วนี่ไม่สำเร็จ อยู่ที่บุญจริงๆ เราได้มาทำบุญ ปล่อยปลาเราจะได้อะไรบ้าง หนึ่ง ได้ ชีวิตเพราะให้ชีวิตแก่เขา สอง ได้อายุเพราะให้อายุแก่เขาสาม ได้รับความสุข เพราะให้ความสุขสี่ ย่อมได้รับอิสรภาพเพราะปลดปล่อยเขาพ้นจากที่คุมขัง ห้า ได้ฟังธรรมกำลังฟังอยู่นี้ผู้ใคร่ธรรมเป็นผู้เจริญ ผู้ชังธรรมเป็นผู้เสื่อม ธรรมย่อมคุ้มครองรักษาผู้ประพฤติธรรม ผู้ประพฤติธรรม ย่อมอยู่เป็นสุข ให้ธรรมะเป็นทานชนะการให้ทั้งปวง รสแห่งธรรมเลิศกว่ารสทั้งปวงนี่ ให้ฟังธรรมดีอย่างนี้ เพราะฉะนั้นนี่เราต้องเป็นผู้ใคร่ธรรมผู้ฟังธรรม ความเป็นสัมมาทิฏฐิเพราะฟังธรรมจาก พระพุทธเจ้าหรือพระสาวก มันเป็นมิจฉาทิฏฐิเพราะไม่ได้ฟังธรรม คนที่เป็นมิจฉาทิฏฐินี่ เพราะฉะนั้นต้องฟังธรรม ฟังธรรมแล้ว ใจก็ผ่องใสเป็นบุญ มีสัมมาทิฏฐิเห็นถูก มีหิริโอตตัปปะละอายและเกรงกลัวต่อบาปอยากจะได้บุญ จึงละชั่วทำดีได้ฟังธรรมสอง อ่า มาก็สมาทานศีลหกสมาทานศีล ถึงพระรัตนตรัยว่าเป็นสรณะที่เจ็ด ไม่งอนแง่นไม่กลอนแคลน มั่นมีศีลบริสุทธิ์ก็บรรลุเร็วและไม่ไปอบาย ถึงพระรัตนตรัยว่าเป็นที่พึ่งย่อมไม่ไปอบาย บรรลุเร็วเช่นเดียวกัน อยู่ใต้ร่มเงาพระพุทธศาสนา มีเมตตา ก็มีเมตตามาก พอช่วยปราพ้นจากความตายสิบมีกรุณา สิบเอ็ด ถวายบุญพระเดชพระคุณหลวงพ่อผู้มีพระคุณต่อเรามาก ต่อองค์กรต่อเขตในต่อเขตนอก ต่อคนทั้งประเทศศูนย์กัลยาณมิตรทั่วประเทศคนทั้งโลกศูนย์สาขาทั่วโลก ชมรมพุทธ ราชภัฏเทคนิคเทคโนทั้งหลายเนี่ยมีชมรมพุทธสอบแข่งขันทางก้าวหน้า มอบโล่มอบเกียรติยศ สามเณรบวชสามเณรมากมายเป็นแสนรูป เรียนพระปริยัติประพฤติปฏิบัติธรรมศาสนาก็จะเจริญทั้งในฝ่าย ของพระภิกษุสามเณรและทางฝ่ายของญาติโยมคฤหัสถ์ทั้งหลาย ทั้งคฤหัสถ์บรรพชิต เจริญรุ่งเรืองพระหลวงพ่อของเรานั่นเอง บวชพระ ฤดูร้อนฤดูฝนฤดูหนาวเป็นพระอาจารย์ไปทั่วโลกทุกทวีปตอนนี้ พรรษาก็มากขึ้นขึ้นเรื่อยๆแล้ว สามสี่สิบพรรษา คุณของหลวงพ่อมีมากมายบวชหมื่นรูป บวชห้าพันรูปหมื่นรูปห้าหมื่นรูปสามเณรแสนรูปตักบาตรสองหมื่นรูปทั่วไทยหมื่นรูป บวชสามเณรแสนรูปตักบาตรสามเณรแสนรูปอุบาสิกาแก้วหนึ่งแสนศาสนาเจริญรุ่งเรืองศาสนาวิชาธรรมกายสว่างไสว นั่งสมาธิพร้อมกันทั่วโลกในวันมาฆบูชาในวัน บูชาข้าวพระวันวิสาขะ ยี่สิบสองเมษายน วันคุ้มครองโลกวันสำคัญทั้งหลาย ไม่ใช่ครั้งเดียวทุกปี ไม่ใช่ปีเดียวห้าสิบปีแล้ว เพราะฉะนั้นนี่ ไม่ใช่ คุณนี่มากมายนับเป็นวินาทีนะ <coughs> ที่ให้ลูกๆเข้าซูมเนี่ย เพราะนั้นหลวงพ่อมีคุณมากๆนับเป็นวินาทีให้สวดธรรมจักร ชวนบวช ชวนตักบาตร ชวนนั่งสมาธิ นั่งยาวนั่งสั้นมีหมดเขตนอกเขตใน ผลักดันให้นั่งสมาธิให้กำลังใจ เราก็จะตอบแทนคือกตัญญูรู้คุณกตเวทีตอบแทนคุณ ด้วยการปฏิบัติตามคำสอน ประพฤติตามคำสอนปฏิบัติตามคำสั่งอย่างเคร่งครัดด้วยความเคารพรัก มีความเคารพเนี่ยง่าย มีความรักง่าย เราก็ปล่อยปลากันมาแล้วตลอดระยะเวลายาวนานถึงวันนี้ยี่สิบเอ็ดปีฝนตก รถติด แดดออกอากาศร้อนอากาศหนาวลมพัด <coughs> น้ำท่วมล้อมวัดโควิด เราก็ยังปล่อยปลากันโดยมีอาโกเป็นประธานในนามชมรมปล่อยปลาบูชาเจดีย์ ถ่ายทอดเสียงให้แก่กลุ่มปล่อยปลายามเช้าก็ทุกท่านได้รับฟัง ปัจจุบันก็มีซูม ถ่ายทอดไปทั่วโลก ชาวโลกได้ยินได้ฟัง ก็เพราะว่าอังโกนี่แหละได้รับเป็นประธานให้ ก็ต้องอนุโมทนาบุญกับอังโกและกลุ่มปล่อยปลายามเช้าอย่างยิ่งและทุกท่าน ทั้งใน เฟซบุ๊ก ทั้งในซูมที่กำลังรับชมอยู่ตอนนี้ขอได้บุญ เยอะอนุโมทนาบุญให้อังโกแข็งแรงไม่เจ็บไม่ป่วย รวย ยิ่งขึ้นไปทุกประการเธอเราก็ไปเทปลากันต่อด้วยจิตที่ ผ่องใสสว่างบุญใสสว่าง อาราธนามหาปูชนียาจารย์ให้เห็นชัดใส ช่วยกรุณาคุมบุญให้แก่ลูกหลาน ตั้งใจให้ดีนะ ศูนย์เจ็ดสอง ชิตังเมเข้าถึงธรรมชิตังเมเข้าถึงธรรมชิตังเมเข้าถึงธรรม สาธุสาธุสา ธุ หลวงพ่อหายป่วยปัจจุบันเช้านี้ลูกๆรวยทันทีเดี๋ยวนี้พระภิกษุสามเณรเข้าถึงพระธรรมกายทรงอภิญญาปฏิสัมภิทาปาฏิหาริย์ตลอดกาลเทอญ อีชอนแบย 일월 수요일입니다. 소 두 마리와 물고기 팔백 킬로그램을 방생합니다. 이 공덕을 많이 받으세요. 그러나 바이러스를 이겨내시고 아프지 마세요. 건강하시고 행복하시고 성불하십시오.